คนเข้านอนสี่ทุ่มบ้าง บางวันนอนตอนเที่ยงคืน
อืม
บางวันนอนตีสอง
อืม อา
ให้ถือว่าการนอนเป็นหนึ่งในความสำเร็จในชีวิต มีค่ากว่าการทานอาหารเสริมเยอะๆอีก
การนอนสำคัญกับชีวิตนะครับ แต่อะไรเป็นตัวชี้วัดครับว่า เรานอนแล้วมีคุณภาพจริง ๆ อะครับคุณหมอ
อันดับแรกเลยเรื่องการนอน ควรจะนอนได้ในเวลาเดิมๆ เข้านอนเวลาเดิม
อืม
ตื่นนอนเวลาเดิม
อืม
แบบนี้เรียกว่ามีคุณภาพการนอนที่ดี เพราะถ้าเราชิปไปชิปมาของเวลาเข้านอนและตื่นนอนเนี่ยสมองจะรวน
ครับ อืม ครับ
ก็จะนอนหลับยาก
อา
เช่นอย่างคนเข้านอนสี่ทุ่มบ้าง บางวันนอนตอนเที่ยงคืน
อืม
บางวันนอนตีสอง
อืม
พอกลับมานอนสี่ทุ่มใหม่ทีนี้นอนไม่หลับ
ครับ
อืมนะคะ ต้องปรับการนอนเวลาเดิมตื่นเวลาเดิม
ก็ต้องสร้างระเบียบตัวเราในการนอนด้วยอืม
ใช่ค่ะ เรายังมีวินัยกับเรื่องงานเลย เรื่องนอนจริงๆ ควรจะเป็นเป้าหมายอย่างหนึ่ง
<chuckles> อา
อืม หมอเคยบอกคนไข้ว่าคุณตั้งเป้าหมายในหน้าที่การงานต้องหลายอย่าง ลองตั้งเป้าหมายในการนอนสี่ทุ่ม
อืม อา
ให้ถือว่าการนอนสี่ทุ่มได้เนี่ยเป็นหนึ่งในความสำเร็จในชีวิต
อะฮะ
มันเป็นความสำเร็จเรื่องสุขภาพเลยนะ
อือฮึ
มีค่ากว่าการทานอาหารเสริมเยอะๆอีก
ครับผม
สองก็คือควรที่จะนอนแล้วไม่ตื่นกลางดึก
อืม
อันนี้ถึงเรียกว่านอนคุณภาพดี
ครับ
นะคะ ถ้าตื่นกลางดึกหลายๆรอบเนี่ยก็อาจต้องเช็คแหละว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างนะคะที่ซ่อนอยู่
อืม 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 ครับ
บางคนอาจจะปวดห้องน้ำเช่นอาจจะมีโรคเบาหวานซ่อนอยู่หรือเปล่าแบบนี้เป็นต้น
อืม อือฮึอือฮึ
หรือบางคนก็คือเป็นตัวชี้ว่าเรานอนได้ไม่ลึก ขอแนะนำกับพี่ชัยเรื่องการนอน
ครับ
ถ้าอยากนอนให้ได้ deep sleep เนาะ
อืม
ก็ควรที่จะอยู่ห่างมือถือก่อนนอนสักประมาณหนึ่งชั่วโมง
อื ม ครับ
จริงๆเอาไปไว้ห้องอื่นเลยก็ได้นะคะไว้ให้ไกลตัวที่สุด
อืม
เพราะว่ามือถือมันจะมีคลื่นที่รบกวนการนอน
อา
นะคะ ที่สำคัญตัวไอแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือนี่แหละ
อืม ครับ
ทำให้เราหลับได้ไม่ค่อยสนิท ทำให้เราไม่ง่วงนอนด้วย
อืม ครับ
นะคะ ก็จะมีคนไข้ถามว่าแล้วปิดมือถือชั่วโมงนึงแล้วทำอะไรดี
<laughs> ก็เป็นโจทย์ยากสำหรับคนที่ติดมือถือไปแล้ว
ค่ะ อาจจะต้องหากิจกรรมอื่นๆทำนะคะ
อืม